สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของครูออทุกคนนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องข้าวมหัศจรรย์กันนะคะก่อนที่เราจะเรียนเราไปฟังเพลงและเต้นตามจังหวะเพลงมากินข้าวสิกันก่อนนะคะอย่าลืมทำท่าทางประกอบเพลงด้วยนะคะเด็กๆ
มากินข้าวสิมากินข้าวสิกับดีดี กับดีดีมีทั้งแกงและต้มยำมีทั้งแกงและต้มยำอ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 ำ
ค่ะฟังเพลงกันแล้วนะคะต่อไปเราจะมาเรียนรู้ชนิดของข้าวกันนะคะเด็กๆนี่คือข้าวอะไรคะเด็กๆอันนี้คือข้าวเปลือกนะคะเด็กๆข้าวเปลือกมีลักษณะเป็นสีเหลืองนะคะเด็กๆ ต่อไป ข้าวอะไรคะเด็กๆอันนี้เขาเรียกว่าข้าวสารนะคะ ต่อไป อันนี้เขาเรียกว่าข้าวสวยนะคะเด็กๆ อันนี้เขาเรียกว่าข้าวเหนียวนะคะเด็กๆทบทวนกันอีกครั้งนะคะเด็กๆอันนี้ข้าวอะไรคะเด็กๆเก่งมากค่ะอันนี้คือข้าวเปลือกนะคะลักษณะของข้าวเปลือกก็คือเป็นเมล็ดสีเหลืองนะคะ ต่อไป อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือข้าวสารนะคะลักษณะจะเป็นยังไงคะเด็กๆเป็นเมล็ดสีขาวใช่ไหมคะ ต่อไป อันนี้คือข้าวสวยนะคะนี่ ต่อไป อันนี้เราเรียกว่า ข้าวเหนียว เราเรียนรู้เรื่องข้าวไปแล้วนะคะวันนี้มีข้าวเปลือกข้าวสารข้าวสวยแล้วก็ข้าวเหนียวเด็กๆรู้จักข้าวอะไรอีกบ้างคะเด็กๆ เก่งมากค่ะเด็กๆมีข้าวกล้อง ข้าวไรเบอรี่ แล้วก็ข้าวเหนียวใช่ไหมคะข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวสีดำใช่ไหมคะ ลักษณะของข้าวสารจะแตกต่างไป ลักษณะของข้าวจะแตกต่างไปกันนะคะตามสายพันธุ์ต่างๆทีนี้คุณครูออมีลักษณะของต้นข้าวให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ ต้นข้าวนะคะลักษณะของต้นข้าวก็คือใบเรียวยาวสีเขียวแล้วก็จะมีรวงข้าวเป็นสีอะไรคะเด็กๆสีทองสีเหลืองทองนะคะเด็กๆนี่คือลักษณะของต้นข้าวนะคะเด็กๆวันนี้คุณครูขอจบการพูด เรื่องข้าวไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ